ของดีน่าสะสมมีเข้ามาแล้วนะคะ บอกเลยใครที่หารถสปอร์ตสวยๆ ราคาดีๆนะคะ ที่สำคัญได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยเปิดประทุนออปชั่นจัดเต็มคันนี้ห้ามพลาดค่ะ นี่ค่ะมีเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับรถสปอร์ตแบบหรูๆหราๆต้องเป็นคันนี้เลยหาอยู่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดกับคันนี้ค่ะ BMW 420d เครื่อง 2,000 ดีเซลปี 2015 ค่ะ คันนี้ตัว M Sport F33 นะคะ ราคาสุดพิเศษ 1,490,000 บาทนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือคันนี้นะคะ ออกศูนย์ BM Thailand นะ ลูกค้าขาใช้ไปแบบสบายใจหายห่วงแน่นอน สภาพของตัวรถนะคะ คันนี้รถเฮียใช้เองเลย สีดำที่ลูกค้าเห็นสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นหลังคาแข็งด้วยเป็นแบบเปิดประทุนได้ด้วยเดี๋ยวเราพาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ด้านหน้าของเขานี่จะเน้นเป็นสีดำนะคะ กระจังหน้า piano black สีดำทั้งแผงแบบนี้ โลโก้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างถึง 4 จุดเลยนะคะ ไฟเป็นตัวไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านใน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ที่สำคัญนะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะจะเป็น Kevlar คาร์บอนนะคะ ที่แต่งมาแล้วเรียบร้อยบอกเลยหรูหราลงตัวสปอร์ตสุดๆ ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันบ้างดีกว่ามา นี่เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างแม็กเดิมจากศูนย์นะคะแม็กลายใหม่มาพร้อมกับแม็กขอบ 19 นะบอกเลยยางปีใหม่พร้อมใช้งานแบบสุดๆ นี่เลยโลโก้ M Sport นะคะ อยู่ครบนะด้านล่างมีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตเป็น Kevlar ที่ได้มานะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อย อันนี้เปิดประทุนให้ลูกค้าดูก่อนเลย ภายในเบาะแดงแบบหรูหราสี่ที่นั่งแบบนี้นะคะ เป็นแบบ 2 ประตูเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้า ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของ Kevlar เหมือนกันนะคะ คาร์บอนที่ได้มาเนาะโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ 420D มีเซ็นเซอร์ด้านล่าง 4 จุดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าในตัวรถเขามีอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะ นี่ค่ะ เรามาดูออปชั่นภายในกันบ้างดีกว่า เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีเป็นรถของเฮียเองนะคะ ที่ใช้งานบอกเลยว่าดูแลดีถนอมและที่สำคัญไม่จอดตากแดดเลยนะคะ ทุกอย่างแบบใหม่กริบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะเน้นเป็นในส่วนของสีแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างคอนโซลหน้านะคะ หรือว่าตัวเบาะอันนี้ก็จะเป็นสีแดงสปอร์ตเลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของหลังคาดำด้วย เดี๋ยวจะลองปิดให้ลูกค้าดูเลย นี่เลยนะคะ ปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะกดลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ จนกว่าจะปิดสนิทแล้วก็ ตัว กระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้น 4 บานแบบนี้เลย เลื่อนมาคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่า ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจอ อันนี้ก็จะเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าค่ะแบบรอบทิศทางเลยนะสำหรับตัวจอที่สำคัญนะคะแอร์4จุดเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ standard อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลายที่เขาแต่งมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวๆบรอนซ์เงินแบบนี้ เดี๋ยวเราเลื่อนมานี่ในส่วนของด้านหน้าบ้างดีกว่า ก็จะเป็นโหมดแอร์ต่างๆนะคะ วิทยุแล้วเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นโหมดแอร์ออโต้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลย ช่องใส่ของใส่แก้วน้ำที่เสียบ power outlet นะคะ มีครบ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นโหมดเกียร์ไฟฟ้านะคะ ที่ได้มาก็จะมี ในโหมดของโหมดสปอร์ตนะคะ โหมด Eco นะคะ ที่ให้เลือกใช้งานได้เลย มีจอย controller นะคะ ควบคุมในส่วนของจอ แล้วนี่เลยตัวเปิดปิดประทุนนะคะ ที่ให้มานะคะ กดขึ้นกดลงได้ปกติกดค้าง แล้วก็จะมีที่พักแขนนะคะ หนังสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ช่องใส่ของเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่เสียบ USB AUX จะซ่อนอยู่ด้านในนะคะ เบรกมือนะคะ อยู่ด้านข้างคนขับเลื่อนมาด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ เป็นของ M Sport เอง มี Paddle Shift ด้านหลังนะคะ จอนะในส่วนของจอชอบมากเลยสปอร์ตหรูหราแล้วก็ดูดีนะคะ เป็นจอดิจิตอลแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ลงตัวที่เขาดีไซน์มาส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้า2ฝั่ง แล้วฝั่งคนขับเองก็จะมีตัวเซตด้วยนะคะ เซตปรับเบาะที่นั่งเป็น memory นะคะ จะอยู่ด้านล่างเนาะไม่ได้อยู่ด้านบน ส่วนตัวกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ ที่ให้มาอ่ะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะพูดไม่ได้เลย M Sport แบบนี้นะคะ เบาะหนังสีแดงที่ให้มานะคะห่อหุ้มสรีระเป็นแบบ bucket seat นะคะ จะทรงยาวๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ นี่นะคะ เวลาลูกค้านั่งเนาะอันนี้ก็ปรับเบาะได้เลยนะคะ ปกติเดี๋ยวเลื่อนให้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง นะคนขับก็ประมาณนี้ลูกค้าลองดูพื้นที่ไม่ได้คับแคบเลยนะสำหรับตัว 420D คันนี้ ขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขาของหัวไม่ติด คือนั่งสบายละกัน แต่ว่าถ้าจะสบายขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่เนาะด้านหลังมันก็แอบตรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่องอำนวยความสะดวกในส่วนของแอร์USB นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพักแขนมานะ แต่ว่าก็ไม่ได้อำนวยขนาดนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นพรมสีดำแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยด้านหลังคือสะอาดมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมียางปูพื้นมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟก็มี ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยสวยงามนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ราคาสุดพิเศษนี้หาอยู่ในท้องตลาดนะคะไอ้บอกเลยราคานี้พิเศษสุดแน่นอน ย้ำอีกทีดีกว่าใครที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะกับ BMW 420d นะคะ เครื่อง 2,000 ดีเซลปี 2015 ตัว F33 นะคะ M Sport ออกศูนย์ BM Thailand ราคาสุดพิเศษ 1,490,000 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนหาอยู่ไม่ผิดหวังโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับ BMW คันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย